สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ในการขับรถเดินทางไกลเป็นเวลานานนั้น แน่นอนว่าย่อมต้องมีความอ่อนเพลีย เมื่อยล้า ทั้งร่างกาย สายตา และการตัดสินใจ รถที่ออกแบบภายในอย่างดี พร้อมด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยที่เข้ามาช่วยเสริม จึงมีความสำคัญมาก นอกเหนือจากความสามารถและประสบการณ์ของผู้ขับขี่ เริ่มต้นการเดินทางไกลวันนี้ จะแนะนำเทคนิคง่ายๆ คลายความง่วงก่อนครับ นั่นคือการสลับระบบปรับอากาศ จากหมุนวนภายในรถมาดึงอากาศจากภายนอกเข้ามา เมื่อออกสู่ทางหลวงโล่งๆที่อากาศดีๆ ซึ่งจะช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในรถทำให้สดชื่นขึ้น แทนการเปิดหน้าต่าง ซึ่งบางครั้งอาจจะทำไม่ได้ เช่น ฝนตกพรำๆหรือลมแรงเกินไป ความง่วงอาจเกิดจากในรถมีคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไป ในกรณีที่อากาศหนาวเย็นหรือมีความชื้นสูง การดึงอากาศเข้ามาก็ช่วยลดการเกิดฝ้าที่กระจกครับ สวัสดีครับ